พี่น้อง
พี่ก็สิพอดีเด้พี่ซื้อต้อยอาร์ตซะ
เฮ็ดจังได้เห็นอันพี่อาร์ตได้สุด
ไอ้ใส่ไหมสั่น
เห็นพี่อาร์ตได้สุดใหม่ก็เลยว่าบ่ยอมสันเดพี่น้องเดี๋ยวนี้
บ่แม่นแต่ขนาดอ้ายก็ใส่แน่นในอาร์ตมันสิใส่ได้จังไดคิดว่า
ฮะ อ๋อบอกอยู่นี่พี่อาร์ตใส่บ่ได้
เออ
ไอ้หูดซิบให้แล้วว่างั้น
ฮะ
เอาไอ้คือขี้หน่อยแท้
ไอ้ลองหูดซิบให้แล้ว
ถ้าดูไปซุ่มให้
เอาอ้ายคือใส่สีนี่งาม
อ้ายสิใส่ปากให้มันแล้วให้กูได้ใส่มืออื่นมือฮื้อนี่
ใส่จะไหนสุดเขาว่ามันสุดแต่ของ
เดี๋ยวเบิ่งปากอยู่2 ปีแล้วก็บ่ทันแล้วอยู่
เดี๋ยวก่อน
เออ
คิดตันแท้ทั้งสุดบ่แม่นติ
แม่น
สิบ่แปะแสนพุ่นติจ้า
พี่มันซื้อต่อยอาร์ตมันสิขาย70,000
ฮะ
บาทคุณขายแพง
ไอ้วานพ่อเอาอยู่ในมันมีประโยชน์นำไง
มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิอันสมทบทุนสุดใหม่ให้ไอ้บอย
บ่ว่า70,000ไหนมันบางชุดเดียว
อัน
แต่ว่าไอ้ใส่เราคือิเด็กน้อยมั้ง
เต มกันใส่เด้อนี่เด้อ
มันสิบ่ได้ล่ำเป็นกุมารติ
บ่คือตอนนั้นสุด
ผู้ละ10ผู้ละ20ก็สิฮอดอยู่เด้ 70,000
ปีแรกคือตอนเจออยู่ระเบียบวะสุดนี่แหม
ลักษณะ
อยู่ในโปสเตอร์
โอ้ย
เอาแต่ว่าใส่สีนี้แล้วทำไมดูเด็ก
กระตัดใส่อาได้ล่ะ ไอ้บู
เดี๋ยวก่อนพี่อาร์ต
ซ้ำคุ้ยนี่
คือผู้ใหญ่ก็เล่าเนาะ
ไม่อยากปักตัวหรอล่ะ
ปักให้ไอ้ซื้อต่อ
คันว่าใส่บ่ได้ก็บ่อยากเฮ็ดต่อเด้ติ
บ่มีไอ้ก็สิซื้อดอก
อิหยังเกาะบ่มีหยัง
บ่มีไอ้ก็สิซื้อดอก
บ่มีหยัง
บ่มีเงิน
เอาบ่มีสิซื้อเขาได้จังใด
ไอ้สิอดตาซื้อให้
เออ
โอ้ไอ้สิบ่ลงทุนละเด้ปีนี้
เดี๋ยว
ไปใส่แต่หน้าเก่าๆเขาสั่ง
แต่ว่าสีมันสวยนะนี่
ไปตัดชุดมาอยู่เอาอยู่บ่ชุดละตีซื้อต่อไปไหม
สุดหยัง
ชุดละตี
ไปซื้อมาหยัง
แต่สีมันสวยมากเลยนะแต่พี่ใส่ไม่ได้
ซื้อไว้แอนอรดี
โอ้
โอ
สุดเขาไอ้ตัดไว้4สุด
้ย
โอ้ยป่า ตัดชุดนี้กันโอ้ยตัดชุดนี้กันนะ
ฮะ
ตอนจะลงมาก
โอ้ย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 นี่แหละแนวขายโอ้ย
ปาด
แสนอัพกูคลิปเนี่ย
อั
แสนวิวพี่น้องหัวหน้าถอดส่
นที่ตัดมานี่ก็ยังใส่บ่เบิด
งเลยพี่น้องเอ้ยจะแต่ส่งในผาสลงกับพ่อใจโอ้ยหมูสองอันโอ้ย
แต่ว่าคลิปนี้บ่ถ่ายเด้ย่านถูกแบน
คุณพระคุณเจ้า คุณพระคุณเจ้า
อีแจ๊คเจ้าเห็นหยังหรือยัง
เห็นแล้ว
เห็นหยัง
ใช่แบบมีคิงไม่มอยพี่
ว้าวนั่นมันอะไร
ไม่ใช่ บ่แม่นอันนี้ อันพี่เจ้าเปิดผ้าออกเห็นบ่เขาเอากระเป๋าบังไว้นะ
อนาคตเนาะ
ไปลีลากลีเลียไป
โอ้ย เขาจะเอามาฝากไว้ให้กัน
เอาคือเดี๋ยวมาฝาก
เขาจะเอามาฝากไว้ให้กันเพราะว่าวันที่25เขาเจ้าสิมา เขาเจ้าก็เลยมาฝากไว้ให้กัน
ฝากไว้
อันเจ้าอันซ้อ
เอากระเป๋าออกรางวัลอะไรคะ
นี่บอกว่า พระพิฆเนศไง ซ้อบอกว่าเอาไปฝากไว้เลยไปฝากไว้กับพี่บอยก็ได้
อ๋อ
เพราะว่าจะได้มาเจอกันอยู่สัตว์
ใช่ไหม เออ พี่อาร์ตัดมาเท่าไหร่
ราคาโครงอ่ะ12,000
ไหนดู หน่อยมันชัดไหมวะ เดี๋ยวหนูโฟกัสอุ้ย นี่ไง
เดี๋ยวพี่อันนี้
ดูรูปชัดๆแบบ
ไอ้บ้านพ่อเอาอยู่ในมันมีประโยชน์นะ
มันสวย มันใส่แล้วมันดูเรียวไหม โครงอ่ะ12,000แต่ว่าคิดตันนี่เป็นคิดตันแท้ทั้งชุด
ใช่
มันเท่าไหร่คิดตันแท้
น่าจะประมาณ
ได้ไปเท่าไหร่
ยังจะว่า เนี่ยเอา
บัดนี้คันอ้ายอยากได้ต้องได้ขายไหมบัดนี้
ประมาณ
เมียก็มายกกระเป๋ามา
ประมาณชุดนี้ประมาณ 6 หรือ 7 หมื่น
กระเป๋ามานอนเลย
เพราะว่าพี่อาร์ตเวลาพี่อาร์ตทำชุดอ่ะพี่อาร์ตจะปักคิดตันแท้หน้าหลังเลยอันนี้หนูรู้แต่ว่าประเด็นคือพี่บอยอยากได้มากก็คือพี่อาร์ตตัดใจขายได้ไหม
พี่ใส่ไม่ได้ด้วย พี่ใส่ไม่ได้
ขยายไม่ได้เหรอ
ถ้าขยายมันจะไม่สวย
อ๋อ ก็
เราใส่ เราใส่คือเด็กน้อยอ่ะ
ต้องได้ตัดใจขายให้แม่นบ่นี่
พี่ก็เกิดอยู่พี่เสียดาย
คัดใจได้บ่นี่
พี่อะเสียดาย
ให้เล่าโลด <laughs>
ก็ดูสิมันสวยนะ
มาสั่งเลย
เบิ่งสีเนี่ย
ตายกันข้างกายกันแน่พี่น้อง
พี่อาร์ตเราก็เสียดายพี่น้องเพราะว่าชุดเล่า
ไม่เพราะว่าชุด
นั่นห่วงแหนไว้ทุกชุดเด้ แล้วก็รักษาดีด้วย แต่ว่าพี่บอยก็อยากได้ไหม
รางวัลเนี่ย
รางวัลเพิ่น
รางวัลเพิ่นขึ้นมาอยู่พี่
ไอ้ไปเอาให้
โอ้ย เอาก็เลยไปหาไปกันไม่อยากฟัง
เราบ่ได้ไปรับเนี่ยวันนี้คนที่เพิ่นจัดงานเพิ่นมาทำข่าวอยู่ศรีสะเกษได้เลยไปเอา
อ๋ออันแล้วทางหาหนูอยู่พี่แบงค์ แบงค์ไม่หยุดครับ ก็เลยรับไปให้กัน
เอาคือดีแท้
เก่าไอ้บ้านสิบ่ไหล ก็ได้เอาไหลมันที่แล้ว
บัดนี้รับไปแล้ววันที่25เพิ่นก็สิเป็นผู้มอบให้กันจังซี่บ่ โอ้เลิศเนาะ แต่ว่าประเด็นคืออันชุดที่เพิ่นอยากได้นะพี่อาร์ตเรายังทำใจขายบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งชุดกษัตริย์พี่น้องเพียเพีย สีมันสวยมากเลยนะ ให้ดู มันเป็นสีม่วงแล้วมันเป็นผ้าเลื่อมๆแล้วก็ปักกีตันแท้ด้วยแม่แม่คะสมทบทุนพี่บอยหน่อยนะคะ
เอาเพิ่น